นี่นะครับ ฟิโลตีนเป็ด ฟิโลตีนเป็ดเพื่อนๆ
ใบสวยงามค่ะ
อันนี้มาใหม่เนาะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ชื่อแปลกมากฟิโลตีนเป็ด
นานๆก็จะได้มาที
ที่สวนมีสุขนะครับ นี่ครับกี่บาทพี่
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับฟิโลตีนเป็ดนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube นะครับ มือใหม่ลุยสวนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนมีสุขบุรีรัมย์ตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับ มาหาแม่ค้าก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวนมีสุขเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากมาเที่ยวสวนก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง
มาได้ค่ะ
เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ ต้นไม้จะมีส่งทั่วประเทศไทยครับ ส่งฟรีนะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้ก็จะเป็นฟิโลเข้าใหม่นะครับ
กิโล ค่ะ
ในสวนก็จะมีฟิโลเข้าใหม่เสน่ห์จันทร์เข้าใหม่ แล้วก็มีโกศลเข้าใหม่นะครับ
โกศล หน้าวัวค่ะ
หน้าวัวนะครับ มาเรามาเริ่มต้นที่
อัน
ต้นนี้ฟอร์มสวยงามมากเนาะพี่เนาะ
ไหนก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟอร์มสวยจริงเพื่อนๆนี่ ดูเอาเองเนี่ยดูไกลๆนี่
ต้นใหญ่
ใบเลื่อย
ใบเลื่อยสีทองค่ะ
สีทองนะครับ นี่ครับที่เป็นสีทองส่วนมากขายดีมากนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ใบเลื่อยสีทองฟอร์มนี้ใหญ่มาก กี่บาทพี่
ห้าร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้ราคารวมส่งส่งฟรีใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะพี่เนาะ
ตั้งโชว์ได้เลย เปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยค่ะ
นี่ครับ สวยงามครับเพื่อนๆนี่ ใบเลื่อยสีทองห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ห้าร้อยยี่สิบ
ห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ
มีสองกระถางค่ะ
มีอยู่สองกระถางขอดูอีกกระถางหนึ่งครับ
อีกกระถางนึงจะเลื้อยนี่
โอ้ตัวนี้เลื้อยแล้วเพื่อนๆเนาะพี่เนาะ
ค่ะ อันนี้เลื้อย
ตัวนี้เลื้อยแล้วนะครับ ใบเลื่อยเลื้อยแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ใบเลื่อยเลื้อยแล้วครับ ราคาเท่ากันไหมพี่
เท่ากันค่ะ ห้าร้อยยี่สิบ
เท่ากันนะครับ
พอได้มาราคาเท่ากัน
ห้าร้อยยี่สิบใครจะรับคู่ไปตั้งโชว์
ค่ะ เปลี่ยนกระถาง
ไปตั้งโชว์คู่กันก็สวยงามเลยครับ จะได้เป็นต้นไม้ต้นเดียวกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ มองไปมีความ
ก็มีไซส์เล็ก
มีไซส์เล็กด้วยเพื่อนๆไซส์เล็กไม่ใช่เล็กนะเพื่อนๆ
ไซส์เล็ก สองร้อยห้าสิบ
ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับ ประมาณสามสิบห้ากับสี่สิบเซน
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับส่งฟรีเหมือนเดิม
ค่ะส่งฟรีค่ะ มีสองกระถาง
ไซส์เล็กได้มาสองกระถางนะครับ
สองกระถาง
นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่เป็นสีทองเพื่อน ห้ามพลาดนะ ขายดีมากที่เป็นสีทองนะครับ ช่วงนี้ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ไอ้ต้นนี้ชื่อ
อันนี้ก็มาใหม่จะเป็น Black Cardinal
Black Cardinal
ค่ะแล้วก็ผสมกับ Florida Bronze
ผสมกับ Florida Bronze
ใช่
ความสวยงามเพื่อนๆมาดูกัน ผม
เป็นไม้ผสมตัวใหม่
ผมว่ามันผสมออกเขียวๆเปลือกมังคุดนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆเว้ยต้นนี้สวยจริงเพื่อนๆโอ้ถ้าผสมสีเขาก็จะออก
ต้นก็สวย ใช่ค่ะมีสาม
นี่ครับเพื่อนๆนี่
นี่ มีสามยอดค่ะ
มีอยู่สามยอด กี่บาทพี่
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
มีหนึ่งกระถาง
มีหนึ่งกระถางค่ะได้มาหนึ่งกระถาง
กอเลยเพื่อนๆนี่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้สวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
สวยจริงเพื่อนๆสี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับราคารวมส่งนะครับ
แคปรูปทักมาเลยใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น พินนาคนะครับ
พินนาคค่ะเหลืออยู่กระถางเดียวค่ะ
พินนาคตัวนี้ก็ถือว่า
ขายดีขายดี
เป็นไม้มงคลที่ ไม้มงคลนะพี่เนาะ
ค่ะ
ไม้มงคลที่ขายดีมากเพื่อนๆ ชื่อเขานะครับนี่
ที่
ลักษณะใบก็นี่เพื่อนๆนี่ ก็จะเป็น
เหมือนพินเหมือนนาคค่ะสีนาค
เหมือนพินเหมือนนาคครับ นี่ครับตัวนี้สวยงามมากครับเพื่อน ได้มาหนึ่งกระถางนะครับ
ค่ะ
กี่บาทพี่
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคารวมส่ง
เหลือเหลือหนึ่งกระถางค่ะ
ส่งฟรี นะครับ
อืม อันนี้แล้วค่ะ
ต่อไป ซันไลท์
ไทยซันไลท์อันนี้
ไทยซันไลท์
ยาว
ส่ง ทั้งแบบนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะส่งถ้าอย่างนี้เลย
เอาไม้แต่ตัดไม้ออก
ตัดไม้ออกนิดนึงค่ะ
ตัดไม้ให้มันเท่ากับตรงนี้นะเพื่อนๆแต่ส่งทั้งแบบนี้
ใช่ค่ะ จะจะดามไปให้ส่งไปทั้งอย่างนี้เลย
จะดามไม้ไว้ไม่ให้ต้นเขา ล้มนะครับจะส่งไปแนวตั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ไทยซันไลท์จุดเด่นของเขาก็จะเป็น
ด่างค่ะ
ความด่างนี้นะเพื่อนๆนี่นี่
ด่างสวย
นี่จุดเด่นของเขา
อันนี้ต้นสูง
สวยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับกี่บาทครับ
สามร้อยยี่สิบค่ะ
สามร้อยยี่สิบเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ ส่งฟรีนะไอ้สามร้อยยี่สิบเนี่ยเพื่อน
ค่ะ ใช่ค่ะต้นสูงมากสองฟุตเนาะ
ๆนี่ครับ
หกสิบ
มีหนึ่งมีหนึ่งกระถางครับเอา
มีหนึ่งกระถาง
ใครก่อนก็ได้ก่อนเพื่อนๆมีอย่างละหนึ่งนะ
มีอย่างละหนึ่งค่ะ
นี่ จุดเด่นของเขาก็จะเป็น
อันนี้ก้ามกุ้งขน
ก้ามกุ้งขนจุดเด่นก็จะเป็นนี่ครับ
จะเป็นขน
นี่ครับเราดูไปมันสวยงามเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะส่งไปทั้งอย่างนี้เลย
นี่ครับ ส่งไปทั้งแบบนี้นะครับ นี่ครับมีแต่ เชลนี้นะครับห้ามพลาดนะครับมีอย่างละหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทิ้งเพื่อนๆนี่นี่ ดูชอบตัวไหนก็โทรมาเลยนะครับไม่ต้องดูจบเดี๋ยวจะหมดก่อนแล้วค่อยกลับไปดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก้ามกุ้งขน กี่บาทพี่
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคารวมส่ง
เพราะมันมันยาว
ส่งฟรีนะครับราคารวมส่งส่งฟรี ต่อไปจะเป็นต้นไหลดีเพื่อนๆรอดูกัน
อันนี้ ครับ
เอ้ยตัวนี้
อันนี้เป็นมิ้นท์ค่ะ
ไอ้มิ้นนี่ก็สวยเพื่อนๆน้องพี่น้อง
ก้ามกุ้งมิ้นท์เอาแล้ว ค่ะ
ชื่ออะไรมิ้น
ก้ามกุ้งมิ้นท์ค่ะ
ก้ามกุ้งมิ้น ก้ามกุ้งมิ้น
ใช่ มันมีหลายหลายอย่างค่ะ
เพื่อนๆไอ้นี่สวยเหมือนกันเพื่อนๆนี่ ก้ามกุ้งส่วนมากจะสวยทุก
ใช่ค่ะ
ชื่อเลยน้องพี่เนาะ นี่ครับ
มิ้นท์ออกมีด่างด้วย
นี่นะเพื่อนๆนี่นี่นี่ดูเองเนี่ย กี่บาทพี่
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคารวมส่งส่งฟรีนะครับ
ส่งทั้งกระถางเลยนะคะ
เราจะส่งทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ
แล้วก็
มาแล้วนะครับ
อันนี้ข้ามกุ้ง
มาแล้วกระถาง
อันนี้จะด่าง
ก้ามกุ้งด่างนะครับใครที่กำลังรอก้ามกุ้งด่าง ขอกระถางนี้ก่อนพี่
อันนี้พันสองห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ กระถางนี้แล้วพี่
อันนี้ก็ด่าง อันนี้พันห้าร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
หลอดใหม่มาแล้วค่ะ
นี่ครับ สวยงามครับไอ้หนึ่งพันห้าร้อยนะพี่เนาะ
ค่ะ
คือเขาไม่ด่างหมดแต่เขามีความเขียวมาด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ว่าแบบนี้สวย
สวยคนละแบบ
แล้วก็แล้วแต่ใครชอบครับเพื่อน
ค่ะ
สวยจริงครับ ก้ามกุ้งนะครับ ส่งได้ไหมพี่ที่พี่ถือ
อันนี้นะ ได้
แต่แต่
โชว์ได้โชว์ได้ อันนี้ก็ อันนี้ก็กุ้งด่างแต่ด่างไม่เยอะ
ส่งได้นะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
พวกนี้เอาไป เอาไปก็ไปวางได้เลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ เอาไปโชว์ได้เลย
เอาไปโชว์ได้เลยเพื่อนเนี่ยไซส์นี่ ตัวนี้ส่งได้เหมือนกัน
โชว์ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นก้ามกุ้งด่างแต่ด่างไม่เยอะ
ค่ะ
ขายในนาม เขียว
มิ้นมิ้นค่ะมิ้น
ใช่ ขายในในในนามมิ้น
ค่ะ ต้นจะใหญ่กว่าอันนั้น
อ๋อนี่มิ้นกี่บาทพี่
อันนี้แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
ส่งทั้งเสาใช่ไหมพี่
ค่ะ ส่งทั้งเสา
เสาสูงแบบนี้ไหมพี่
เนี่ยเสานี้ไปเลย
อ๋อความสูงมันได้อยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ส่งทั้งนี่ความยาวแบบนี้นะเพื่อนๆ กี่บาทพี่
แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเอาไปตั้งโชว์ได้เลยแกะกล่องก็ตั้งโชว์ได้เลยเนาะพี่เนาะ
โชว์ได้เลย ค่ะ
รดแต่น้ำอย่างเดียวเพื่อนๆเพราะเขามีเสามาแล้ว
ใส่น้ำได้เลย อันนี้
นี่ครับ
อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นกางเขน
ชื่อกางเขนเพื่อนๆฟิโลกางเขน
ฟิโลกางเขน
นี่ครับ
เหมือนกางเขน
เหมือนกางเขนนี่ สวยงามนะเพื่อนนี่
ค่ะ ส่งทั้งอย่างนี้เลยเหมือนกัน
ส่งทั้งเสาทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับ ฟิโลกางเขนกี่บาทพี่
อันนี้พันห้าร้อยค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับ
ไปโชว์ได้เลยใช่ค่ะ
สวยเนาะพี่เนาะ นี่ครับใครที่กำลังมองหาต้นที่ไปโชว์นะครับไว้ตามร้านอาหารหรือตามบ้านนะครับจะเป็นน่าจะเป็นนี่แหละครับกลุ่มนี้แล้วมั้งครับเพื่อนๆมาฝั่งนี้ก็ได้พี่
อันนี้
ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อันนี้
ชื่ออะไรพี่
ลืมชื่อไปอีกแล้ว
ตัวเนี้ยผมก็
ลืมชื่อเนาะ
ครับ จะมาบ่อยเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ชื่อเหมือนไทยๆเพื่อนๆชื่ออะไร
ชื่ออะไรเนาะลืมไปแล้วเอาราคาไปก่อนแล้วกัน
เอาราคาไปก่อน
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆเอาราคาไปก่อนลืมชื่อ
ลืมชื่อ
มีอยู่สองกระถางหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ค่ะมีอยู่สองกระถาง
พราวมณีใช่ไหมพี่
เออน่าจะใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมเพื่อน
ใช่พราวมณีใช่
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมเพื่อน
มีอยู่สามกระถาง
พราวมณีมีอยู่สามกระถางถ้าไม่ผิดนะเพื่อน
อันอันอันนี้เล็กสุดก็ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้เซล Silver Cloud
ซิล Silver Cloud ส่งฟรีใช่ไหมพี่
Silver Cloud ใช่ค่ะ
ตกลงชื่อซิล Silver Cloud
Silver Cloud
ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะครับ
นั้นร้อยแปดสิบ
มาต่อไป
ก็อันนี้เหลืออยู่ต้นนึง
นี่โชว์หลังก่อนพี่
ฟิโลหลังแดง
นี่ครับต้นเนี้ยขายดีเหมือนกันนะเพื่อน
ใช่ค่ะอันนี้เหลือกระถางเดียว
จริง ต้นเนี้ย ถ้ามันต้นใหญ่จะสวยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมากจริง
สวย
ฟิโลหลังแดง
สองร้อยยี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่นะครับมีกระถางเดียวสวยงามครับส่งฟรีอันใหญ่แล้วพี่
อันนี้อันนี้ไม่ได้ตั้งราคาหรือเปล่า
อันใหญ่สวยงามครับเพื่อนๆ
อันนี้ไม่ได้ตั้งราคาเลย
ส่งได้ไหมพี่
ส่งได้ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคาชื่ออะไรพี่บอกก่อนเผื่อเขามาถามพี่ค่อยตอบ
ไวโอลินค่ะ
ไวโอลิน
ไวโอลินเขียว
ส่งได้เหมือนกันด้วยพี่
ส่งได้ค่ะ
อยู่ประมาณกี่บาทประมาณพี่
ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าเพื่อน
เจ็ดร้อยกว่านั่นแหละ
ส่งฟรี
ส่งฟรี
นะครับ ต่อไปนี่สีทองมาอีกแล้ว
อันนี้สีทองโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ
สีทองมาอีกแล้วเพื่อน
ซันไลท์
ซันไลท์สีทองเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
กำลังมาเพื่อนไอ้ทองทองเนี่ยสวยงามเพื่อนมันมองไปมันสบายตา
ใช่ค่ะปลูกในร่มได้เนาะมันทำให้สว่าง
เนาะพี่เนาะ นี่ครับ มันทำให้สว่างเพื่อนเขานิยมซื้อเพราะมันทำให้สว่างแล้วก็มองไปมันสดชื่นสบายตาครับตัวนี้กี่บาทพี่
อันนี้ร้อยแปดสิบค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบบาท
ไม่ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ
อันนี้ไวโอลินอันเล็กขนาดเล็กเนาะถ้าอันใหญ่ก็จะเป็น
ไวโอลิน ประมาณสี่สิบเซน นู่นมองภาพ ถ้าก็โตก็จะเป็นแบบนั้น
โตก็จะเป็นอย่างนี้
อันเล็กก็ได้ค่ะใครมีงบน้อยเพื่อน
อันนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยส่งฟรีครับ เอาไปตั้งเสาเองเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับ
มันมีสาม สามกระถาง
เออไอ้ตัวเนี้ยสวยพี่
ใช่ค่ะไวโอลินเหมือนกัน
เหมือนมันจะใหญ่มากเนาะพี่เนาะ ใช่ไหม
ใช่เท่ากัน
นี่ครับ
ราคาเท่ากันค่ะ
ราคาเท่ากันเพื่อนๆ ได้กระถางขาว เอานี่แล้วมั้งเพื่อนกระถางขาวนี่
แล้วแต่ชอบ
โอ้ไอ้นั่นมีขาด้วย
อันนี้มีขา
<laughs> มีขาครับ
มีสามกระถางถางเล็ก
ต่อไปนะครับ ต้นนี้
อันนี้เมลาโน
เมลาโนนะครับ
กิโลเมลาโน
ฟิโลเมลาโนนะครับ ใบเขาใหญ่มากไหมพี่
ใหญ่ค่ะ จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใบจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟิโลเมลาโน
จะสวยเหมือนกำมะหยี่เนี่ยเหมือนกำมะหยี่
แต่ใบเหมือนกำมะหยี่เพื่อน
ใช่ค่ะ
กี่บาทพี่
อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ
มีกระถางเดียวค่ะ
มีหนึ่งกระถางนะครับ นี่ต้นนี้
อันนี้ดิสแทนทิโลบัม
Distant Tilobum นะครับ Distant Tilobum
อันนี้ เขาเรียกอีกอีกชื่อหนึ่งก้ามก้ามกุ้งโอ้ก้ามปูค่ะ
อีกชื่อหนึ่งก้ามปู
ค่ะ ต้นใหญ่อยู่ข้างข้างหลัง
ต้นใหญ่อยู่ข้างหลัง
เนี่ยเนี่ยต้นใหญ่
นี่ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ต้นใหญ่โอ้ต้นใหญ่สวยเนาะพี่น้อง
ต้นใหญ่ ค่ะ
ใบใหม่เงามากเพื่อน
ใช่ค่ะเนี่ยใบจะสวย
โอ้ตัวเนี้ยน่าน่าเอาไปเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
ใบจะ ใบจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
นี่ครับ
ใหญ่
ใบเขาใหญ่เรื่อยๆ สวยงามครับ
สวยงาม
มีหนึ่งกระถาง
มีสองค่ะขนาดนี้มีสอง
มีสอง ได้มาสอง กี่บาทพี่
ค่ะห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้สวยเพื่อน
ต้นต้นใหญ่พันสอง
ต้นใหญ่ส่งได้เหมือนกันนะพี่
ส่งได้ค่ะพันสอง
ต้นใหญ่หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับต้นนี้
อันนี้ฟิโลมะละกอสีทอง
ใครที่กำลัง มะละกอสีทอง ฟิโลมะละกอสีทอง มาอีกแล้วสีทองของเรา
สีทอง
ห้ามพลาดเพื่อนๆมีหนึ่งกระถางกี่บาทพี่
มีกระถางเดียวค่ะ สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ สวยงามครับต้นนี้
แล้วก็ อันนี้ใบผักชีค่ะ
ต่อไป ฟิโลใบผักชี นะครับ ฟิโลใบผักชี
ชีดูต้นอ้วน
เหมือนต้นผักชีลาวเลยเพื่อน
ๆค่ะ
<laughs> ลำต้นครับ
เหมือนต้นผักชีลาว
ลำต้นเขานะเพื่อน
ใช่ใช่
ตัวนี้กินไม่ได้นะเพื่อน เป็นชื่อฟิโลใบผักชี สวยงามนะพี่เนาะ
ค่ะ
กี่บาทพี่
แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มีหนึ่งกระถาง
ส่งส่งกระถาง
ส่งทั้งกระถางใหญ่เพื่อน
อันนี้ฟิโลทอถ้ำใบใหญ่
ต่อไป ฟิโลทอถ้ำใบใหญ่
เคยเห็นแต่ใบเล็กๆอันนี้ใบใหญ่
ฟิโลทอถ้ำใบใหญ่เพื่อน เหมือนก้างปลาเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ มันมีอีกแบบหนึ่งที่ใบเล็กๆฝอยๆ อันนี้ใบใหญ่
แต่ตัวเนี้ยสวยพี่เนาะมันเป็นใบใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับแบบเนี้ยสวยเพื่อนนี่ ฟิโลทอทัมใบใหญ่
ได้มาต้นเดียว
กี่บาทพี่
สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ เชลนี้ก็จะเป็นฟิโลที่
โล
สวยๆเยอะนะครับเพื่อนๆมา
ก็อันนี้
ตัวที่เด็ดของเรา
เด็ด
ตีนเป็ดเพื่อนๆตัวที่เด็ดอยู่ที่ตีนเป็ด
ตีนเป็ดค่ะ
ไม่มีใครมีหรอกเพื่อน
ใช่
เพิ่งเคยเจอได้ยินชื่อ ตีนเป็ดนะครับ ฟิโลตีนเป็ด นี่
ใช่ก้านก็จะแบน
สวยงามจริง แบนๆเหมือนปากเป็ดเพื่อนๆ
แบนไปก็ใช่ แบนปากกระใบเลย
แต่แต่ใบเหมือนตีนเป็ด แบนเหมือนปากเป็ด
ปากเป็ด
สวยงามมีหนึ่งกระถาง ไม่มีอีกแล้วนะครับเพื่อนๆหนึ่ง
ใช่ค่ะ ได้มากระถางเดียว
ได้มาหนึ่งกระถางนะครับ ฟิโลตีนเป็ดกี่บาทพี่
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สวยงามเพื่อนนี่ สวยนะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับชอบไอ้ตรงเนี้ยมันแบนนะพี่เนาะ
ห้าใบหนึ่งหลอด
เนาะนี่
ค่ะ
มันแบนๆเพื่อนนี่
ใช่ แปลกดีอ่ะ
มันแปลกนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
คลิปนี้นะครับก็จะเป็น ใครที่แบบ มีหลากหลายชื่อมากเนาะพี่เนาะที่เป็นกอสวยๆงามเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ลากันไปก่อนนะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเรามาลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ